ปลาทานกลุ่มตัวนิดเดียวเอง
ยิ้มหน่อยทุกคนสารวัดเชีย
ให้10 บาทเลยนะข้าเจ้าพูด
มันจะขึ้นมาเข้ากล้องเขามั่งไงครับโกง
ตาดิ้นใหญ่
ปลาบึก
สวยไหมเนี่ย
มี
ใหญ่ยังอะปลาบึกอะ ลวกจิ้มได้ยัง
อยู่ใต้ย่ามองไม่เห็น
ลวกจิ้มอร่อยนะปลาบึก
ไม่มีปลาสวายปลาสวายแล้วก็ปลาบึก
ไม่เลี้ยงถวายไม่กิน
เบญจพรรณ เขาจะเน้นพวกปลาเล็กอะไรประมาณนี้
ปลาแรด
ปีนี้แล่น
เลี้ยงไว้เฉยๆถ้ากินแล้ว
ปลาสวายเขาไม่กิน เขาเน้นปลาแรด
เมื่อวานหนู
รับหลังไม่ได้นะ
ตัวไม่ใหญ่นะว่า
ก็ได้